เพิ่นนั่งเบิ่งไลฟ์สดอยู่เพิ่นก็เห็นอยู่เพิ่นเลยมาแซวดีใจครับผมก็ยังมีคนเบิ่งคนติดตามให้นะครับผมก็ดีใจอยู่ครับ ทางเดียว
แม่คือนางไก่แต่ครับมันคือเพิ่งมายังทั้งไหนเจ้ะ
อ๋อไงเนาะผม มันไง เดี๋ยวแม่ผมด้วยละแม่ผมนี่หนาวจังไหมที่ผมมา ครับผมดีใจนะครับที่แม่เพิ่นมาแซว <laughs> หน้าเวทีนะครับ
มาเด้อครับเด้อ3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับพบกับหมอลำใจเกินร้อยนะครับ
ดูจากเพจน้องพึ่งทุกวันค่ะ ครับพี่โบ
คนิ่งเมาครับ
แม่นนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีผู้ชม163ท่านนะครับณตอนนี้
ครับ ขึ้นโดนในไล่เทียกะคิดว่าพี่น้องกัน ยังมาชมมาให้กำลังใจคือเก่าหน้าเวทีหน้าในไลฟ์สดที่เขาเนาะครับ โดนไล่กันว่าโอ้มันพี่น้องนี้เมื่อหรอโอ้โดนมาไล่เทียเนาะ <laughs> พี่หมวยแซวแล้วพี่หมวยแซวพี่โบ <laughs> พี่หมวยแซวแล้วพี่โบ
จะว่าไง
<laughs> นี่พี่หมวยแซว
มวนครับมวนแน่นอนครับกับหมอลำใจเกินร้อยครับผม
มวนครับมาได้ครับ สุดปังค่ะครับแม่ชมจาก ประจวบคีรีขันธ์จ้าขอบคุณครับแม่ครับ
สมัคร FC ต้องใช้อะไรบ้างครับวัฒนวา
ไอวาย FC บ่รับแม่พี่โบ FC เต็มแล้ว FC สำหรับพี่เออเต็มหรอก FC สำหรับพี่โบนี่บ่ให้เป็นแม่ฮักอย่างเดียวเลย
สมัคร2,000ครับ
โอ้ พี่หมวยก็ไฮไลท์ไม่ใช่การสมัครแข่งกันแล้วพี่หมวยเนาะสิมีคนพอสองคนมาเนาะวันนี้
จะมีคน